วัสดีค่ะนักเรียน แม่ครูแพนจะพาเด็กๆมาทดสอบการอ่านรู้เรื่องนะคะ อ่านแล้วสามารถเข้าใจ สามารถนำไปตอบคำถามที่อยู่ข้างล่างได้ นะคะ อ่านเสร็จแล้วเด็กเด็กคิดนะคะ คิดแล้วก็ ดูว่าข้อไหนที่เป็นข้อที่ถูกต้อง ก็เลือกข้อที่ถูกต้องเลยนะคะ อ่านตามแม่ครูด้วยนะคะเด็กๆ ไปทำแบบทดสอบการอ่านรู้เรื่องกันเลยค่ะ นักเรียนอ่านตามแม่ครูนะคะ ตาจือมีโคสีดำ แกพาโคสีดำ ไปไถนา จากข้อความที่เราอ่าน นะคะ โจทย์ถามว่า ตาจือทำอะไร ก หาปู ขอ ไถนา เด็กๆเลือกคำตอบเลยค่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะ เฉลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่ ตาจือ ไถนา ตาจือมีโคสีดำ แกพาโคสีดำ ไปไถนา โจทย์ถามว่า โคตาจือมีสีอะไร ก สีฟ้า ขอ สีดำ เด็กๆเลือกคำตอบเลยค่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะ เฉลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่ถูกต้อง สีดำ ตาจือดูปูนา5ตัว ไต่มาที่ขา โคดำ โจทย์ถามว่า มีสัตว์ กี่ชนิด ในข้อความที่อ่านนี้มีสัตว์กี่ชนิดนะคะก 1ชนิด ข 2ชนิด เด็กๆเลือกคำตอบเลยค่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะ เฉลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่ค่ะ2ชนิด นี่ไงคะ ก็1ก็คือปู แล้วก็มีโค นะคะ ปูกับโคเป็นสัตว์นะคะ ตาจือดูปูนา5ตัว ไต่มาที่ขา โคดำ โจทย์ถามว่า สัตว์ชนิดใด มี5ตัว ก โค ขอ ปูนา เด็กๆเลือกคำตอบเลยค่ะ เลือกแล้วใช่ไหม เฉลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือ ขอไข่ นะคะ ปูนา มี5ตัวนะคะ ป้าจูใส่เสื้อผ้าตัวเก่า ไปเฝ้าไข้ สามี ที่โรงพยาบาล โจทย์ถามว่า ป้าจูไปที่ไหน ก โรงเรียน ขอ โรงพยาบาล เด็กๆเลือกคำตอบเลยค่ะ เลือกแล้วใช่ไหมคะ เฉลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือ โรงพยาบาล ข้อขอไข่นะคะ โรงพยาบาล พระออกเสียงกึ่งเสียงนะลูก เพราะไม่มีสระอะออกเสียงพยาบาล ไม่ใช่พระนะคะ ออกกึ่งเสียงนิดเดียวเอง พยาบาลนะคะ วันนี้ฉันกับพ่อ เจอตาจือ แกขับรถ ฝ่าไฟแดง โจทย์ถามว่า ใครขับรถ ฝ่าไฟแดง ก ฉัน ขอ ตาจือ เด็กๆเลือกคำตอบเลยค่ะ เลือกแล้วใช่ไหมคะ เฉลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่ ตาจือ วันนี้ฉันกับพ่อ เจอตาจือ แกขับรถ ฝ่าไฟแดง โจทย์ถามว่า ใคร ไม่เป็นแบบอย่างที่ดี ก พ่อ ขอ ตาจือ เด็กๆเลือกคำตอบเลยค่ะ เลือกแล้วใช่ไหมคะ เฉลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่ค่ะ ตาจือ ตาจือไม่เป็นแบบอย่างที่ดีเลย เพราะตาจือขับรถฝ่าไฟแดง เดี๋ยวก็จะเกิดอุบัติเหตุ นะคะ พ่อไปในป่า ไปผ่าตอไม้ แกเจอผีเสื้อ5ตัว โจทย์ถามว่า พ่อทำอะไร ก หาผีเสื้อ ขอ ผ่าตอไม้ เด็กๆเลือกคำตอบเลยค่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะ เฉลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่ค่ะ ผ่าตอไม้ พ่อไปในป่า ไปผ่าตอไม้ แกเจอผีเสื้อ5ตัว โจทย์ถามว่า ในป่ามีอะไร ก มีผีเสื้อ ขอ มีตอไม้ กับผีเสื้อ เด็กๆเลือกคำตอบเลยค่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะ เฉลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่ค่ะ มีตอไม้ กับผีเสื้อ วันนี้แม่ไปตลาด เจอนาฬิกา แต่แม่ซื้อ กำไล ข้อมือ โจทย์ถามว่า แม่ไม่ได้ซื้ออะไร ก กำไลข้อมือ ขอ นาฬิกา เด็กๆเลือกคำตอบเลยค่ะ เลือกได้แล้วใช่ไหมคะ เฉลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่ค่ะ นาฬิกา จากนะคะ ข้อความที่เราอ่านแม่ไม่ได้ซื้อนาฬิกานะคะ เด็กๆฝึกบ่อยๆนะคะ ฝึกทำฝึกอ่านบ่อยๆ จะได้เข้าใจนะคะ แล้วก็รู้จักคิดวิเคราะห์การอ่าน อ่านแล้วสามารถรู้เรื่อง สามารถนำมาตอบคำถามได้ นั่นแสดงว่าเราเข้าใจนะคะ ในบทความข้อความที่อ่านนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ